แดงชัวร์
ใช่อะ จริงปะนี่ ไหนอะพี่
ไม่รู้มีเพื่อนป่ะนะ
อ๋อ
ว่าไง
ว่าไอ้นี่คิดว่าไอ้ตัวกุญแจเดฟลงมาไว้
บ้า ไม่ไม่กดเปิดเลยไม่มีกุญแจด้วย แล้วเปิดได้
ไม่เห็นนะพี่
กูเพิ่งเปิดเสียงเข้ามาไปกัน
ดูแลหน้าผมเลย
มันมาได้ปะ เขาต้อง
ตรงนี้ตรงนี้
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ผมไม่ปาระเบิดสูง
ตายหนึ่ง
ไหนหน่อยป่ะ เราไป
ตรงเสาพี่
ระเบิดให้ระเบิดให้
หน้าผม ตาย
วิ่งฟังแล้วพี่ ตายบ้าหมอ
ตายตายตาย
แม่ตาย
ตาย
อุ้ยไหนขาหัวเลย
ตาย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 
โอ้หมอไล่ผมมานี่
ใช่เหรอ
โอ้โหหมอละไหนจับเลย
ถ้า เอช โฟร์ มันคงมีคนเรียกอะสักคนหนึ่ง มันก็จบเลย
โอ้อะไร
ที่ทำเกมกันยังสวยอ่ะ ผิดที่กับ
ทำอย่างสวยอะไรวะใครเป็นคน
ข่าวบอย
เอ้ย
เปิดอ่ะพระเอกเปิดนั่นน่ะ
เอ็มเคเอ็ม เค ไม่ได้
พระเอกเปิดตายตัวแรกน่ะ
ขอสอบ